อยากได้งานทำอย่างไรดี คลิปนี้เป็นอีกคลิปที่มีคำตอบค่ะสำหรับน้องๆที่ต้องการตอบคำถามว่า จุดแข็งของคุณคืออะไรหรือว่า what is your strength นะคะเราไปฟังคำตอบกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้พี่ส่งต่อคลิปดีๆให้กับน้องๆนะคะอ้าวทีนี้มาเข้าเรื่องกันเลย พี่ขอแบ่งเป็น3 point ด้วยกันในการแบบยกตัวอย่างในเรื่องของ soft skill หรือว่า hard skill นะคะและพูดถึงจุดแข็งของเราเนาะถ้าน้องๆเจอคำถามว่าจุดแข็งของคุณคืออะไร ในกรณีที่น้องๆเรียนเกี่ยวกับเรื่องเครื่องจักรเครื่องยนต์เขาเรียกว่า hard skill แต่ว่าถ้าสมมุติว่าน้องๆอยู่สาย service หรืองานบริการ เขาเรียกว่า soft skill เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่าบริษัทอะไรที่น้องๆไปสมัครนะ ถ้าสมมุติว่าน้องๆไปสมัครบริษัทเขาเรียกว่าอะไร เรือน้ำมัน น้องๆอาจจะต้องใช้ hard skill น้องๆอาจจะบอกไปว่าเนี่ยผมเชื่อว่าจุดแข็งของผมเนี่ยผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเครื่องจักรจุดๆๆมาแล้ว แล้วก็ผมรู้วิธีการ operate ดี แล้วก็ เคยมีประสบการณ์การฝึกงานกับบริษัทนี้มาโดยตรงเช่นกัน เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยผมสามารถทำได้อย่างมั่นใจและถูกต้องอย่างแน่นอนครับ หรือว่าอาจจะเสริมไปในส่วนของ soft skill ก็ได้ ประมาณว่านอกจากผมจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการ operate เครื่องจักรอย่างดีแล้ว ผมเป็นคนที่ชอบสื่อสารเหมือนมีการสื่อสารที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน แล้วก็การทำงานเป็นทีมเวิร์คของผมเนี่ยเยี่ยมมากๆเลยครับและสำหรับน้องๆที่มาจากงานโรงแรมต้องการ present soft skill ใช่ไหม น้องๆอาจจะบอกว่า จุดแข็งของหนูคือการบริการลูกค้าค่ะ และการสร้างความประทับใจแรกพบ หนูมองว่า base จากประสบการณ์ที่หนูไปฝึกงานกับโรงแรม 5 ดาวมา หนูได้เรียนรู้วิธีการต่างๆ เหล่านี้มากมาย อย่างเช่นเวลาเราต้อนรับลูกค้าเนี่ย เราจะต้องมีความสุขจากภายใน แล้วก็เวลาหนูเจอลูกค้าทีไรหนูก็พยายามช่วยลูกค้าแก้ปัญหา บางคนเหมือนกับว่าเช็คอินไม่ได้ หรือว่าห้องไม่พอหนูก็พยายามหา option อื่นเสริมให้เขาเพื่อที่จะทำให้แก้ปัญหาลูกค้าได้อย่างรวดเร็วที่สุดอะไรประมาณนั้น หรือไม่ถ้าเขาถามว่าแล้วจุดแข็งของน้องคืออะไร บางคนอาจจะตอบว่าหนูเป็นคนที่มีความมั่นใจค่ะ น้องๆต้องตอบให้ได้ด้วยนะว่าความมั่นใจของเราน่ะคืออะไร เพราะว่าพี่เคยเจอคำถามแบบนี้แล้วก็เหมือนกับเคยถามน้องๆแล้วน้องๆก็ช็อตไมค์ไปเลยว่ามั่นใจอะไรหรอ ไหนลองยกตัวอย่างให้พี่ซิว่าเธอไปทำอะไรที่ทำให้เธอมีความมั่นใจขนาดนี้ บางคนก็ตอบไม่ได้ เพราะฉะนั้น point หลักๆก็คือว่าน้องๆจะต้องเอา skill อะไรต่างๆก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นการทำงานเป็นทีมเวิร์กที่ดี การสื่อสารที่ดี มีเขาเรียกว่าอะไรอะหลายๆอย่างที่เป็นจุดแข็งที่ได้ลง checklist ไว้ให้ในโพสต์ของอาทิตย์ที่แล้วน้องๆสามารถไปเลือกได้เลยแล้วก็เอาประสบการณ์ที่ตัวเองมีมา support ในสิ่งที่เป็นหัวข้อที่น้องๆได้แบบต้องการสื่อสารสำหรับพี่อะพูดแล้วพี่จะมายกตัวอย่างให้ฟังเลยแล้วกันจุดแข็งของพี่คือ พี่คิดว่าพี่เป็นคนที่สื่อสารง่ายและเข้าใจเพราะว่าเวลาพี่ไปเป็นวิทยากรหลายที่ทั่วประเทศใช่ไหมคะก็จะมีนักเรียนจะถามพี่เสมอว่าพี่โนราคะทำอย่างไรให้สื่อสารรู้เรื่องแบบพี่แล้วก็สั้นๆได้ใจความแบบพี่แล้วเกิดความเข้าใจพี่ก็จะบอกน้องๆว่าเราก็ต้องทำความเข้าใจแล้วก็มีประสบการณ์ตรงกับสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารแล้วก็ให้คิดว่าเรากำลังจะบอกหรือว่าเรากำลังจะแชร์ไอเดียดีๆให้กับน้องๆฟังเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามี mindset ที่ต้องการจะแชร์ความรู้และประสบการณ์แล้วก็มอบสิ่งดีๆให้กับคนฟังเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีความอัตโนมัติมีการสื่อสารที่ดีไปในตัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหากน้องๆไม่มีประสบการณ์เหมือนเดิมเลยค่ะน้องๆสามารถยกตัวอย่างจากที่น้องๆเคยทำงานพาร์ทไทม์หรือว่าทำงานในมหาวิทยาลัยมาแล้วก็อย่าลืมนะเอาประสบการณ์ต่างๆเหล่านั้นมา support แล้วก็เล่าเป็นแนว storytelling ให้กับกรรมการฟังนะคะหรือถ้าใครยังไม่เข้าใจหรือว่าไม่ชัวร์สามารถส่งเสียงหรือว่าคอมเมนต์มาได้แล้วก็แบบว่าเช็คกับพี่อีกทีนึงว่าพี่โนราคะถ้าหนูพูดแบบนี้ได้ไหมพี่ยินดีและพร้อมที่จะช่วยน้องๆเสมอค่ะเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย